จาก ประสบการณ์แล้วทั้งในห้องเรียนหรือใน มหาวิทยาลัยที่ไปเรียนศึกษามานะครับก็เอาหลักคิดหลายๆอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาปฏิบัตินะครับบางครั้งก็ต้องเป็น tailor made ก็หมายถึงเรา ก็ต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับคิดขึ้นมาเองเพื่อที่จะปฏิบัติกับองค์กรเราเพราะว่าบางครั้งบางทฤษฎีก็ไม่เหมาะกับองค์กร ของเรานะครับก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนแล้วก็นำมาใช้แล้วก็ปรับปรุงซึ่งสำคัญที่สุดเลยในบริษัทก็คือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเห็นเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลหรือบุคลากรของบริษัทเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบริษัทครับซึ่งผมคิดว่าทุกท่านคงมีวิสัยทัศน์ที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ ฝาก ต่อๆกันทุกท่านว่าถ้าบริษัทแล้วก็องค์กร หรือบุคลากรได้รับการดูแลที่ดีบริษัทเติบโตไปในทิศทางที่ดีประเทศชาติก็สามารถนำพาได้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศได้นะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วแต่ละองค์กรก็เป็นหน่วยงานเล็กๆของสังคมเป็นหน่วยงานเล็กๆของประเทศนะครับถ้าเราสร้างให้มันแข็งแรงได้ทุกๆท่านที่เข้ามาตรงนี้100ท่านก็เป็น100บริษัทนะครับมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะผนึกกำลังกันให้ประเทศไทยเราเนี่ย มีความมั่นคงมีความสามัคคีแล้วก็มีการพัฒนาไปอย่าง ต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ในหน่วยงานที่เป็นระดับคนงานนะครับซึ่งในโรงงานของผมเองเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงตรงนั้นซึ่งเราจะต้องพยายามสอนให้คนงานเราเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังจะผลิตออกมาเช่น เราทำผ้าเราคือผมนั่งอยู่2บริษัทคือที่PASAYAด้วยที่TORAYด้วยซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับผืนผ้าเป็นสิ่งสำคัญก็คือสิ่งสวยๆงามๆนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานระดับล่างสุดก็จะต้องทราบถึงความสวยงามของมันว่าผ้าที่เราออกแบบหรือว่าพนักงาน ดีไซเนอร์ออกแบบมาเนี่ยมีความสวยงามยังไงเขาก็ต้องรู้ถึงความสวยงามนั้นคราวนี้จะให้เขาทราบได้ยังไงว่าสวยงามขนาดไหน เขาก็ต้องเสพ สิ่งสวยๆงามๆอีกเช่นเดียวกันนะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็จะทำให้เขาได้รับความรู้สึกที่ดีก็คือ ยกตัวอย่างเช่นโรงอาหารของเรานะครับก็สร้างอยู่บนพื้นที่ประมาณ15ไร่นะครับเฉพาะโรงอาหารแล้วก็ยกฐานสูงอยู่บนผืนน้ำที่เป็นสระขุดนะครับแล้วก็สามารถเห็นวิสัยทัศน์ก็คือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ทันสมัยแล้วก็ได้รับ อาหารคืออาหารในโรงงานเนี่ยไม่ใช่อาหารธรรมดาหรือเราเลี้ยงคนงานทั่วๆไปนะครับก็เป็นอาหารที่เรียกได้ว่าพวกผู้บริหารระดับสูงทานยังไงพนักงานระดับล่างสุดก็ทานอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรา tailor-made ขึ้นมาสำหรับพนักงานระดับล่างที่ทำงานในโรงงานให้เราในโรงงานครับ